อ่า พร้อมไปแล้วค่ะ ค่ะถึงวัตถุประสงค์การจัดงานแฟนมีตในครั้งนี้เลยค่ะ
ครั้งนี้ก็วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็จัดเพื่อที่จะพูดง่ายๆเหมือนเมื่อกี้เลยคือชีเสิร์ฟเสิร์ฟให้แฟนๆของน้องหลิงน้องออม แล้วก็แฟนๆของ WATSONS ทุกคนนะคะให้มีความสุขกันอย่างเต็มที่ อันนี้คือหลักๆเลยเพื่อวันนี้
กระแสตอบรับหลังจากเปิดตัวน้องน้องหลิงน้องออมมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ธรรมดา ทั้งปังทั้งจึ้งทุกอย่างเลย ถือว่าทำลายสถิติของหลาย ๆ ท่านเลยนะได้รับการตอบรับดีมากค่ะ
เอ่อ เห็นวันนี้ก็มีแฟนคลับให้การตอบรับเยอะเลย แล้วก็มีการแจก
ใช่ใช่
standee ด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ คือ คือจริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นการเรียกร้องของแฟนๆ ของน้องๆ อ่า แล้วเราก็ดูแลรักษา standee เป็นอย่างดี เพราะว่าเราไม่อยากให้มีริ้วรอย จริงๆ เราต้องเรียกกลับมานะคะ มาดูแลอย่างดี แล้วก็พามาวันนี้ประมาณ ห้าร้อย ตัว
ว้าว
ประมาณ ห้าร้อย ตัว ซึ่งก็อย่างอย่างที่บอกแล้วคืออยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้พาน้องๆกลับบ้านไปนะคะ สุดท้ายก็ฝากน้องหลิงน้องออมกับทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก WATSONS ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เอ่อแผนการตลาดของ WATSONS ในอนาคตค่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห มีแผนการตลาดด้วย อืม ก็ เราต้องปีนี้เราต้องเร่งนะคะ เรื่องแผนการตลาดเนี่ยต้อง aggressive มากๆ แล้วก็ กระตุ้นตลาดด้วยหลากหลายรูปแบบอย่าง Friends of WATSONS นี่ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่จะจับใจน้องๆ แล้วก็ทำให้ WATSONS สดใสสดชื่นมากขึ้น ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ยังมีอะไรให้ติดตามอีกมากมายค่ะ ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ รับรองมีแต่สิ่งดีๆแน่นอน
ค่ะพี่หลิงน้องออมค่ะความรู้สึกได้มาเป็น Friend of WATSONS เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ดีใจ
ดีใจดีใจมากค่ะ
เพราะว่าแบบเหมือน WATSONS เป็นเป็นเป็นร้านที่อยู่กับทั้งพี่หลิงแล้วก็น้องออมมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเท่าที่จำความได้เราก็เดิน WATSONS กับแม่มาตลอด
ใช่รู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็น Friend of Watsons เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งร้านที่แบบว่า อยู่ในใจเลยจริงๆคืออยู่อยู่กับหลิงออมตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ WATSONS ซึ่งเป็นทีมงานดีๆอย่างอย่างวันนี้ก็รู้สึกว่าเออสนุกมากแล้ว WATSONS ก็เป็นเป็นคนใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างวันนี้เขาก็เขาก็มีแจก standee ให้กับแฟนๆสร้างความสุขให้กับพวกเรา ใช่ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจที่ได้ทำงานกับ WATSONS แล้วก็อยากจะฝาก WATSONS กับหลิงออมด้วยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานแฟนมีตในครั้งนี้เห็นมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะเลย
ค่ะวันวันนี้เรียกว่า fan meet ได้ไหม แต่ว่าวัน
ก็ fan meet เล็กๆอ่ะ
นี้ fan meet เล็กๆใช
ใช่ก็แบบให้แฟนๆได้เจอเราได้แฟนๆได้พบปะเรา
่
มีถ่ายรูปกับแฟนๆอะไรอย่างงี้
สนุกสนุกดีค่ะ
สนุกค่ะ
อยากให้ ฝากร้าน WATSONS หน่อยค่ะ
ครับ ก็ขอฝาก WATSONS ไว้ในใจด้วยนะคะ ก็คือจริงๆคือเพราะ WATSONS มีหลากหลายสาขามากในในประเทศไทยอะค่ะไม่ว่าจริงๆไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม คืออย่างหลิงไม่ได้โตในประเทศไทยแต่ว่าคือก็โตกับ WATSONS ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคิดอะไรไม่ออกหาอะไรไม่เจอเข้า WATSONS เลย ดูแลตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอก ใช่ค่ะ
ใช่
ฝาก WATSONS ด้วยนะคะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ WATSONS ค่ะก็ถ้าจะ take care ใครแล้วคิดอะไรไม่ออกก็เดินเข้า WATSONS เลยขอบคุณ WATSONS ที่ทำให้การดูแลคนข้างๆเป็นเรื่องง่ายขึ้นสะดวกขึ้นค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
เชิญถ่ายรูปค่ะ
โอ้โทษ
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ชนกันแล้ว
ตรงนี้นะคะ